หลายครั้งเลยนะครับที่บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์เนี่ยถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของคนคนหนึ่ง อนาคาริกะธรรมปาละ บุรุษผู้ที่เข้ามาเปลี่ยนกระแสธารของประวัติศาสตร์ และปลุกศาสนาที่ยิ่งใหญ่ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในดินแดนต้นกำเนิดของตัวเอง เรื่องราวนี้มันเริ่มต้นด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะครับว่าศาสนาที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเนี่ยมันจะหายไปจากดินแดนที่เป็นต้นกำเนิดของตัวเองได้ยังไง คือในช่วงศตวรรษที่ 19 พุทธศาสนาซึ่งเกิดในอินเดีย กลับแทบจะไม่มีเหลืออยู่ในอินเดียเลย มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน คำตอบส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ภาพที่เราเห็นนี่แหละครับ สภาพที่มันเสื่อมโทรมแบบสุดๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า อย่างพุทธคยา ถูกทิ้งร้างจนแทบจะกลายเป็นซากปรักหักพัง แล้วก็ยังถูกยึดครองโดยนักบวชฮินดูอีก เรียกว่าจิตวิญญาณของพระพุทธศาสนาในอินเดียตอนนั้นเนี่ย มันแทบจะว่างเปล่าไปเลยครับ แต่ว่านะครับท่ามกลางความสิ้นหวังเนี่ย ก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นจนได้ แต่ที่น่าแปลกก็คือ แสงสว่างนี้ไม่ได้มาจากอินเดีย แต่มาจากเกาะลังกาครับ เป็นเด็กชายคนหนึ่งชื่อดอนเดวิด เฮลวาวิตาลเนอร์ ที่เกิดในครอบครัวชาวพุทธที่ร่ำรวยภายใต้การปกครองของอังกฤษ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรกับศาสนาพุทธเลยแม้แต่น้อย ชีวิตในวัยเด็กของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความขัดแย้งเลยครับ คือที่บ้านเนี่ยเขาก็ได้ซึมซับเรื่องราวของพุทธศาสนาเต็มๆเลยนะ แต่พอไปโรงเรียน โอ้โห ต้องไปเรียนคัมภีร์ไบเบิลอย่างหนักเลยในโรงเรียนมิชชันนารี ซึ่งก็น่าคิดนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความรู้ตรงนี้แหละ ที่กลายเป็นอาวุธให้เขาใช้ต่อสู้กับเจ้าอาณานิคมในเวลาต่อมา ทีนี้เพื่อที่จะทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ให้สำเร็จได้เนี่ย เขาก็รู้ตัวครับว่าต้องสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย เขาเลยสร้างสถานะใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า อนาคาริก ซึ่งแปลว่า ผู้ไม่มีเรือน คือมันจะอยู่กึ่งกลาง ไม่ใช่ทั้งพระ ไม่ใช่ทั้งคนธรรมดา แต่เป็นสถานะที่ออกแบบมาเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะเลย แล้วการสร้างสถานะอนาคาริกขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากๆเลยนะครับ ลองมาดูกันทีละข้อนะ ข้อแรกเลยคือมันทำให้เขาคล่องตัวมาก เดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวก จัดการเรื่องเงินได้ไม่เหมือนกับพระ ข้อ 2 คือ ถึงจะไม่ใช่พระแต่ก็ได้รับความเคารพเหมือนพระเลย เพราะครองพรหมจรรย์นุ่งห่มเรียบง่าย และสุดท้ายคือทำให้เขาสามารถอุทิศเวลาทั้งหมดให้กับงานได้แบบเต็ม100%เพราะไม่มีภาระครอบครัวมาผูกมัด แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาก็มาถึงครับ วันที่ 22 มกราคม ปี 1891 ตอนที่เขาเดินทางไปแสวงบุญที่พุทธคยา สิ่งที่เขาเห็นที่นั่นมันเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเลย สิ่งที่เขาเห็นมันคงจะกระทบใจเขามากจริง ๆ ครับ เพราะใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นเอง เขาได้เขียนคำปฏิญาณนี้ไว้ในบันทึกส่วนตัว มันเหมือนเป็นการประกาศสงครามทางจิตวิญญาณเลยนะ ซึ่งคำปฏิญาณนี้แหละครับ ที่กลายเป็นพลังขับเคลื่อนให้เขาสู้ไม่ถอยไปตลอดทั้งชีวิต เอาล่ะครับ จากคำปฏิญาณในวันนั้น ก็ได้นำไปสู่การต่อสู้ที่ต้องบอกว่ายาวนานแล้วก็ยากลำบากมากๆเลยนะครับ เพื่อทวงคืนมรดกทางศาสนาพุทธกลับคืนมา ซึ่งสงครามครั้งนี้ไม่ได้ใช้ดาบ ไม่ได้ใช้ปืน แต่ใช้อยู่สองอย่างครับ คือหมึกปากกาและข้อกฎหมาย แน่นอนว่าสู้คนเดียวมันไม่ไหวอยู่แล้ว เขาเลยก่อตั้งสมาคมมหาโพธิ์ขึ้นมา ให้เป็นองค์กรหลักในการขับเคลื่อนภารกิจนี้เลยครับ ภารกิจหลักๆก็คือการทวงคืนพุทธคยา แล้วก็สร้างเครือข่ายชาวพุทธทั่วโลกเขาไว้ด้วยกัน โดยมีอาวุธสำคัญคือสื่อสิ่งพิมพ์ที่ชื่อว่า วารสารมหาโพธิ์ แล้วความขัดแย้งมันก็ค่อยๆ รุนแรงขึ้น จนไปถึงจุดแตกหักเลยครับ ในปี 1895 ตอนนั้นธรรมปาละพยายามจะนำพระพุทธรูปที่ได้มาจากญี่ปุ่นเนี่ยไปประดิษฐานที่วิหารมหาโพธิ์แต่ปรากฏว่าถูกคนของมหันต์ซึ่งเป็นนักบวชฮินดูที่ครอบครองพื้นที่อยู่ตอนนั้น บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายแล้วก็โยนพระพุทธรูปทิ้งเลยครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นแหละครับที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามทางกฎหมายที่ลากยาวไปหลายสิบปีเลย ตอนแรกก็เหมือนจะมีความหวังนะครับ เขาชนะคดีในศาลชั้นต้น แต่แล้วคำตัดสินก็ถูกพลิกด้วยศาลสูงของอังกฤษซะงั้น แต่ธรรมปาละก็ไม่เคยยอมแพ้ครับ และถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้อยู่เห็นชัยชนะด้วยตาตัวเองนะ แต่ในที่สุดความพยายามของเขาก็สำเร็จผลจนได้ครับ เมื่ออินเดียได้รับเอกราช แล้วก็มีการผ่านกฎหมายพุทธคยาออกมาในปี 1949 ในขณะที่การต่อสู้ในอินเดียกำลังเข้มข้นเลยนะครับ ธรรมปาลาก็ไปเปิดอีกสมรภูมิหนึ่ง นั่นก็คือในโลกตะวันตก ซึ่งก้าวนี้สำคัญมากๆเลยนะ ในการทำให้พุทธศาสนาเป็นที่รู้จักในระดับโลก ย้อนกลับไปในปี 1893 นะครับ ธรรมปาลาตอนนั้นอายุแค่ 29 ปีเอง ได้รับเชิญให้ไปเป็นตัวแทนของพุทธศาสนา ในสภาศาสนาโลกที่ชิคาโก และที่นั่นล่ะครับ ที่เขาได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญทำให้โลกตะวันตกต้องหันมามองศาสนาพุทธในมุมที่ต่างออกไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในสุนทรพจน์ของเขาเลยก็คือ เขาไม่ได้นำเสนอศาสนาพุทธในแง่ของความเชื่อหรือความงมงายเลยนะครับ แต่เขานำเสนอมันในฐานะศาสนาแห่งเหตุผล เป็นปรัชญาที่วิทยาศาสตร์มาก ๆสำหรับโลกยุคใหม่ เขาเน้นย้ำแก่นสำคัญว่า นี่คือศาสนาแห่งการพึ่งพาตนเอง แล้วการเดินทางไปอเมริกาครั้งนี้เองครับ ที่นำมาซึ่งจุดเปลี่ยนที่อาจจะเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดในภารกิจของเขาเลย เพราะเขาได้เจอกับแมรี่ฟอสเตอร์สตรีชาวฮาวายที่ร่ำรวยมาก เธอเกิดความศรัทธาในตัวเขาอย่างแรงกล้า แล้วก็บริจาคเงินให้เป็นจำนวนมหาศาลเลยครับ เงินก้อนนี้แหละที่กลายเป็นท่อนำเลี้ยงหลักทำให้โครงการทั้งหมดของเขาเดินหน้าต่อไปได้ แล้วด้วยเงินทุนก้อนนั้นนะครับ นอกจากพุทธคยาแล้ว เขาก็ยังทุ่มเทฟื้นฟูสังเวชนียสถานอื่น ๆ อย่างจริงจังเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัดมูลคันธกุฏิวิหารที่สารนาถ การบูรณะกุสินารา และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การไปปักธงธรรมถึงใจกลางของจักรวรรดิอังกฤษ ด้วยการก่อตั้งพุทธวิหารแห่งแรกขึ้นในลอนดอนเลยครับ แต่ว่านะครับ เรื่องราวของธรรมปาละ มันก็มีด้านที่ซับซ้อนอยู่เหมือนกัน เพราะภาพของเขาในเวทีโลก กับภาพของเขาที่บ้านเกิดในศรีลังกาเนี่ย มันค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย มรดกที่ธรรมปาละทิ้งไว้ให้เราเนี่ย เลยมีสองด้านที่มันขัดแย้งกันแบบสุดขั้วเลยครับ คือด้านหนึ่ง เขาคือวีรบุรุษผู้ฟื้นฟูพุทธศาสนาในระดับโลกเลยนะ แต่อีกด้านหนึ่ง เขากลับถูกมองว่าเป็นบิดาแห่งลัทธิชาตินิยมสิงหลที่ค่อนข้างแข็งกร้าว ซึ่งแนวคิดของเขานี่แหละครับ ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของรากฐานความขัดแย้งทางเชื้อชาติในศรีลังกาที่ตามมาในภายหลัง นักวิชาการเขามีคำเรียกแนวทางของธรรมปาละว่า พุทธศาสนาแบบโปรเตสแตนต์นะครับ คือถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันคือกระบวนการที่หยิบยืมวิธีการแบบตะวันตกมาใช้ อย่างเช่น การเน้นการศึกษาคัมภีร์มากกว่าพิธีกรรม เพื่ออะไร ก็เพื่อสร้างอัตลักษณ์ชาวพุทธยุคใหม่ที่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับอำนาจของเจ้าอาณานิคมและศาสนาคริสต์ได้นั่นเอง แล้วการปฏิรูปของเขานะครับ มันไม่ได้อยู่แค่ในระดับแนวคิดนะ แต่มันลงลึกไปถึงชีวิตประจำวันของผู้คนเลย อย่างในระเบียบปฏิบัติสำหรับคฤหัสถ์ที่เขาเขียนขึ้นเนี่ย มีการรณรงค์ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการกินอยู่ ให้เปลี่ยนมาใช้ช้อนส้อมแทนการใช้มือ ไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างการเปลี่ยนชื่อ ให้เลิกใช้ชื่อฝรั่ง แล้วกลับมาใช้ชื่อภาษาบาลีแทน ในช่วงท้ายของชีวิตนะครับ เขาก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุอย่างเต็มตัว และได้มรณภาพไปในปี 1933 ทิ้งไว้เพียงคำพูดสุดท้ายที่มันสะท้อนถึงความปรารถนาอันแรงกล้าที่ขับเคลื่อนเขามาทั้งชีวิตได้เป็นอย่างดี เรื่องราวทั้งหมดของอนาคาริกะธรรมปาลาที่เราคุยกันมานะครับ มันแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของบุคคลในประวัติศาสตร์ได้ดีมากๆเลย ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดเอาไว้ให้เราครับว่า ไอ้เส้นแบ่งระหว่างผู้กอบกู้วัฒนธรรม กับสัญลักษณ์ของลัทธิชาตินิยมเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่